Hey. What's inside? ตัวอะไรอยู่ข้างในครับเนี่ย
Caterpillar.
Caterpillar? Are you ready to come out and eat up all the vegetables?
วางผักข้างในสิให้ caterpillar กิน
หมาเปิดประตูให้
ไม่เอาเอาเข้ามาติเอาเข้ามาติ
This is the door. You open the door, okay? เปิดประตูแล้ว Caterpillar ออกมากิน
เอากลับบ้านเอากลับบ้าน
เอากลับบ้าน บ้านของ Caterpillar โอ้โห What are you doing, Caterpillar?
Eating
What are you eating?
vegetable.
Is it yummy?
Yummy.
Are you thirsty? You need some water?
เรามีน้ำอยู่แล้วตรงนี้สองอัน
What are you doing, Caterpillar?
Eating the water.
Eating. แล้วมันคืออะไรอะคะ อันเนี้ย What is this? กลมๆเหลืองๆนี่คืออะไรคะ
ลูกมะม่วง And caterpillar.
Okay, and now you are the
ดักแด้
<laughs>
เล่นกลายเป็นดักแด้แล้ว
อ่ะเป็นดักแด้ต้องอยู่เฉยๆ ต้องนอนนิ่งๆเลย Caterpillar and then ดักแด้ and then what?
Caterpillar. Caterpillar.
อ๋อ จากดักแด้ก็กลับมาเป็น caterpillar เหรอ ดักแด้ต้องเป็นผีเสื้อได้แล้วไอเดนแปลร่างเป็นผีเสื้อเร็ว A butterfly has wings. เร็วกระโดดมาเร็วผีเสื้อเร็ว เร็วสิออกมาเร็ว Come on, come out, butterfly. One, two, three. What are you now?
And butterfly.
บินไปแล้วบินไปแล้วบินบินบิน
And butterfly.
Butterfly. Butterfly ออกจากรังแล้วนะครับ แต่ว่าดักแด้ตัวนี้ยังคงเป็นดักแด้อยู่ครับ